วันนี้เรามาดูไอ้สาเหตุ ไฟเกียร์กระพริบนะครับ แล้วก็ไฟเครื่องโชว์ บางครั้ง หลายคนอาจจะพุ่งเป้าไปที่เกียร์เสียนะครับ อย่างคันนี้ เดี๋ยวคอยดูนะครับ Check Engine ขึ้น แล้วก็ไฟเกียร์ดีกระพริบ ทุกคนอาจจะตกใจคิดว่าไอ้เกียร์เสียหรือเปล่า จะลองสตาร์ทดูนะครับ อันนี้ครับ มันก็ยังขึ้นอยู่ ผมลองดับเครื่อง หลักๆที่มันเสียนะครับ ที่เจอเจอกับตัวนะครับ จะเป็นโค้ด ที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์แปด นะครับ มันก็จะเป็น map sensor เซนเซอร์ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเช็คโค้ดดู รอสักแป๊บหนึ่ง เครื่องกำลังหาอยู่ เนี่ยครับ มันจะเป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์แปด ผมลองกด ลบนะครับ กดเคลียร์ มันก็จะหายไปนะครับ แล้วมันก็กลับมาใหม่ ลองเคลียร์ซ้ำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ พังถาวร อันนี้นะครับแป๊บหนึ่ง โอเค ลบปุ๊บ หาย อ่ากลับมาอีก โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัว map sensor กันนะครับ อันนี้ map sensor ที่มัน สาเหตุที่มันเสียมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยครับ ที่ผมชี้นี่ ก็คือ อันเนี้ย อาจจะเป็นของมือสองนะครับ ของแท้มือสอง หลังจากที่เราเปลี่ยนไอ้ตัว map sensor ที่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเก่า ให้โฟกัสกัน ตัวเก่าตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่หน้ารถกัน ก่อนอื่นก็ จ่ายไฟให้รถก่อน โอเค ดูนะครับ หลังจากที่เรา เปลี่ยนแล้ว โอเคนะครับ ไฟ ปกติ สถานะพร้อมสตาร์ท แล้วก็สตาร์ทดู เรียบร้อยครับ ไฟไม่กระพริบ ถือว่าหายเป็นปกตินะครับ